And it went like this, say, oops, I got nine nine problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิมวันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า TEETH RUNNER โอ้โห ดูสิแมงกินฟันเต็มไปหมดเลย ดูเหมือนว่าเราจะต้องแปรงฟันให้กับพวกเขาเหล่านี้นะคะ แล้วแบบว่าไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ฟันธรรมดา แถมเป็นฟันแดคิวล่าซึ่งเหลืองอ่อยอีกต่างหาก เอาละค่ะ เกมจะสนุกขนาดไหนไปเล่นกันเลยดีกว่าจ้า มาแล้ว โอ้โห ดูสิ เรามีแปรงสีฟันอันใหญ่ แล้วก็นี่ มียาสีฟันนี้ ต้องแบบเก็บให้ได้นะคะ แล้วก็เอาไปแปรง โอ้โห ฟันเหลืองอ่อยมาก ขยะแขยงมาก <laughs> โอ้ย แบบได้กลิ่นเลยทีเดียว โอเคจ้ะ ตอนนี้เราจะต้องแบบแปรงฟัน โอ้โห ดูสิ ยาสีฟันเป็นเรนโบว์ นี่ ด่านสุดท้ายใกล้ถึงเส้นชัย โอ้โห ฟันคุณตาแบบเหลืองมากเลยนะคะ หมายความว่านี่ไม่ได้แบบแปรงฟันมานานขนาดไหนอะฟันถึงได้เหลืองขนาดนี้เอาละค่ะดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะต้องเก็บเพชรนะคะ ว้าว เก็บได้เยอะเหมือนกัน พี่ฝนคิดว่านะคะ เพชรเหล่านี้เราน่าจะเอาไปเปิดอะไรได้สักอย่างหนึ่งนะ น่าจะเป็นแบบแปรงสีฟันอันใหม่ฮึบอุ้ยอะไรอะเดี๋ยวก่อน <laughs> มีอึด้วยเหรอ โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ เราจะต้องใช้อึอ๋อใช้อึอันนี้ แปรงแปรงฟันให้กับน่าจะเป็นซอมบี้หรือว่าโทรกันแน่ โอ้โหดูสิ เราสามารถใช้อึแปรงฟันให้เขาได้นะคะ แล้วก็โอ้โห เป็นสีรุ้งไปแล้ว เข้าเส้นชัยไปแล้วจ้า เอ๊ะอะเดะเอ๊ะ ดูเหมือนว่า จะมีแนะนำเกมให้เรามาเล่นใหม่นะคะ น่าจะเป็นแบบเกมตัวต่อเลโก้แน่นอนเลยอ่ะโอ้เราสามารถต่อได้แล้วก็เหมือนกับว่าเราทำจริงๆเลยใช่ไหมอันนี้เราแกะห่อขึ้นมานะคะ ด้านในก็จะมีเหมือนกับเป็นตัวต่อเลโก้ นี่โอ้สุดยอด เยี่ยมมากเลยจ้า ภารกิจ complete เอาละค่ะ เรามาดูที่เลเวลต่อไปกันดีกว่า เลเวลที่สามแล้วฮึบนี่จุ่มอุนจิ แล้วก็มาแปลงให้กับโทร <laughs> เหม็น ขมคอ โอเค ตอนนี้เราจะต้องแปลงให้ครบก่อนนะคะฮึบจึ๊บจึ๊บข้างหน้าเป็นอะไรเนี่ย ยาสีฟันเหรอ นี่ เป็นคนแล้วเป็นคนแล้วหืมดูฟันดิโอ้ยโอ้โหแปลงผิดโหมีแบบหลอกด้วย โอเค เข้าเส้นชัยไปได้แล้วนะคะ เอ โอ้นี่ไงเราสามารถเก็บเพชรแล้วก็มาเปิดเป็น โอ้โห <laughs> อันนี้มันมันที่ขัดส้วมไม่ใช่หรอ เอามาแปรงฟันได้ด้วยหรอโหอย่างเจ๋งเลยอะ <laughs> โอเคไปกันต่อฮึบชึบนี่โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ โหเป็นลิ้น ลิ้นไม่สามารถแปรงได้นะคะเอาล่ะเดี๋ยวงั้นเราไปต่อกันดีกว่าค่ะฮึบเราจะต้องหลบลิ้นให้ได้นะจ๊ะฮึบ ชึบไม่ไม่ได้กินไม่ได้กิน <laughs> โอ้ยเกมอะไรเนี่ยน่ารักจริง <laughs> โอเคฟันเหลืองแปรงฟันให้เขาก่อนนะคะฮึบชิบโอ้ combo combo เป็นสายรุ้งนี่จุ่มจุ่มเอออึบโหโทรโทรทั้งแถบอย่างนี้อย่างนี้ต้องนี่แปรงอึไปเลยจ้าจุ๊บจุ๊บเตะโอเคมาต่อโทรหรือซอมบี้ไม่มั่นใจฮึบไปโอ้โห perfect อึบโอ้เป็นสีสายรุ้งไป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 โอ้ได้แค่นี้เหรอ <laughs> เข้าเส้นชัยไปแล้วค่ะ มาดูซิว่าคราวนี้เราจะกด combo ได้เท่าไหร่นี่โอ้โหได้เพชรมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราจะต้องสะสมก่อนนะคะฮึบชึบ มาจุ่มอึวู้ มีสิ่งกีดขวางเพิ่มโอ้มีหนามมีหนามต้องระวังอันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้เป็นพริกโอ้อันนี้ชอบกินเผ็ดโอ้ได้ได้ได้ <laughs> แปรงสีฟันเป็นพริกซะงั้นมาเพิ่งเคยเจอฮึบ หลบ นี่แปรงต่อนี่ไม่ได้กินสลักโหลิ้นแบบใหญ่มากเลย <laughs> น่ากลัวโอ้โอ้โอ้มาแล้ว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 หลบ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 นี่ฟันเหลืองนี่เพิ่งเคยเจอนี่แหละเอาพริกมาแปรงฟันสุดยอดไปเลยจ้าไปไปกันต่อฮึบจุบจุบจุบ เราจะได้ combo หรือเปล่าเรามาลุ้นกันดีกว่าค่ะฮึบ จุบจุบจุบอะจุบนี่นี่มาแล้ว <laughs> โหโหโหต้องหลบอ่ะโหเสียดายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะเป็นชาวเม็กซิกันนะคะอึบชึบ นี่โอ้เฮ้ยแปรงผิดอ่ะเฮ้ยแปรงผิดโหน่าเสียดายไม่เป็นไรแต่ว่าเข้าเส้นชัยมาได้นะคะโอ้อันนี้เป็นอึ นี่ต้องรีบต้องรีบนี่อย่างนี้นี่ต้องมีแบบ skill การยกขึ้นมานิดนึงไม่งั้นเราจะแบบไม่ได้ combo นะจ๊ะฮึบดีต้องแบบยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงนะทุกคนนี่พรึบนี่โอ้โหฟันเหลืองฟันเหลืองนี่ฟันเป็นสีรุ้งแล้วสุดยอด <laughs> โอ้ย <laughs> ขมคอคนไหนยังไม่ได้แปรงฟันรีบๆไปแปรงนะคะไม่งั้นแล้วก็ฟันอาจจะเหลืองแบบนี้ได้นะจ๊ะไปไปกันต่อดีกว่าค่ะฮึบ พริกพริกก็มาอย่างนี้พริกต้องมีมาแล้วล่ะโอเคต่อต่อฮึบหลบหลบสิ่งกีดขวางข้างหน้าเป็นอึต้องรีบเก็บนี่ไอ้มา <laughs> โอ้ยโอ้ยฮึบหลบชึบนี่ขอพริกต่อมาขอเผ็ดนิดนึงนะจ๊ะมาฮึบนี่มาแล้วสุดยอด <laughs> เอ้ยโอ้โหหลบลิ้นหลบลิ้นนี่สิ่งกีดขวางไม่ได้กินซะหรอกเอ้ยมาแล้วเออเก็บมีโอ้โหเหมาะกับแปรงมาก <laughs> ขอบอกว่าเหมาะกับแปรงมากเอ้ย perfect เร็วฮึบชึบชึบเจ วู้ฮู้ เลเวลแปดแล้วอ้าว เนี่ยอะไรอ่ะ น่าจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเกมใหม่นะคะ ที่เราจะต้องแบบขัดสีชวีวานหอยงั้นเหรอ โอเค น่าจะเป็นหอยมุกนะ นี่นี่นี่อ่าโอเค แกะเหรอ ได้ได้แกะ อ๋อ นี่ไง แกะออกมา โอ้นี่ไงอุ้ยมีตัวอะไรอ่ะสลาแมนเดอร์เหรอ โอเค ดีดออกไป แล้วก็อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นมุกโห สวยมาก แล้วก็ได้มุกมา เอาไปทำอะไร โอ้ เอาไปให้สาว <laughs> อุ้ย เกมมาใหม่เยอะเลย อันนี้คือแบบแลกของใช่ไหม Pop It แลกกับโทรศัพท์งั้นเหรอ โอเค เดี๋ยวลองดูดีกว่าเฮ้ย ตกลงแลกกันได้ด้วย นี่เปิดออกมา โอ้โห เป็นโทรศัพท์ iPhone ของจริง สุดยอด เยี่ยม แลกกันแลกกันมา ขอเพิ่มอีกนิดนึง ขอไอติม <laughs> มา ต่อดูซิ ได้เปล่า เปิดเลยจ้ะ โอ้ โดนว่าแล้ว กลายเป็นอึซะงั้น หลอกลวงไป ไปกันต่อ ฮึบ แป้งอึหลบวิอะไรอะโอ้โห ไม่ทันสังเกต ข้างหน้าดูเหมือนว่าจะมีเหมือนกับเป็นขนมปังหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ต้องเริ่มใหม่จ้ะ ฮึบ มา หลบสิ่งกีดขวาง ขนมปังเหรอ เออใช่นี่ไง อ๋อ ขนมปังฝรั่งเศส <laughs> โอ้โห <laughs> เอาขนมปังไปแปรงฟันไม่ได้นะ <laughs> โอ้ย ไม่ได้ตั้งแต่อึแล้วเนี่ย โอ้โห perfect perfect เยี่ยม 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 เข้าเส้นชัย เย่ อุ้ยแป๊บเดียวเองอะเลเวลสิบแล้ว ทุกคน นี่ ไอ้ นี่ เอาขนมปังแปรงฟัน นี่ โอ้ โดนอะไม่ทัน เอาใหม่ รอบนี้จะผ่านหรือเปล่า น่าจะผ่านแล้วนะคะ ฮึบ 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 โอ้โหหลบสิ่งกีดขวาง เดี๋ยวเดี๋ยวขอหลบก่อน เฮ้ย มา เก็บขนมปัง สุดยอด แป้งโทรเออ โอ้โทรเขาไม่กินขนมปังนะ ซอมบี้ไม่กินขนมปังกินอึโอเค ไปต่อ ฮึบ perfect สุดยอด สุดยอด ตี ตี ตีเอาให้หมด <laughs> โอเค เข้าเส้นชัยไปแล้วจ้า เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ สนุกหรือเปล่า แต่ชื่นชอบแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะ วันนี้พี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ว้าว มีเกมมาเล่นใหม่ด้วย น่าสนุกเหมือนกันนะคะ เอาไว้คราวหน้าพี่ฝนจะไปเล่นให้ดูกันแล้วกันจ้า บาย